เรื่องปลาเจ็ดตัว พวกฉันเป็นปลาเสือพ่นน้ำ7ตัว อาศัยอยู่ที่นี่ยังมีความสุข แม่น้ำแห่งนี้มีน้ำใสสะอาดและมีอาหารอุดมสมบูรณ์ ต่อมาไม่นาน แม่น้ำที่เคยใสสะอาดกลับเริ่มสกปรก อาหารของพวกฉันก็เริ่มลดลง วันหนึ่งมีของสีสวยสดหล่นลงมา เพื่อนของฉันรีบว่ายเข้าไปตอดกินด้วยความหิว หลังจากที่กินของสีสวยสดเข้าไป เพื่อนของฉันตายไป1ตัว วันต่อมามีของชิ้นใหญ่ๆตกลงมาอีก เพื่อนของฉันว่ายเข้าไปตอดกินด้วยความหิว หลังจากกินของชิ้นใหญ่ๆนั้นเข้าไป เพื่อนของฉันตายไป2ตัว วันต่อมามีของแปลกๆแวววาวตกลงมาอีก เพื่อนของฉันรีบว่ายเข้าไปตอดกินด้วยความหิว หลังจากที่กินของแปลกๆแวววาวเข้าไป เพื่อนของฉันตายไป3ตัว ตอนนี้น้ำในแม่น้ำกลายเป็นสีดำคล้ำ มีแต่ของที่ฉันไม่รู้จักและกินไม่ได้ตกลงมาเรื่อยๆ ฉันจึงต้องว่ายหนีไปจากที่นี่ ไปหาบ้านใหม่ที่ปลอดภัยกว่านี้ วันนี้ฉันว่ายมาพบบ้านใหม่ที่ยังมีน้ำใสสะอาด ฉันพบเพื่อนใหม่มากมาย ที่นี่มีอาหารอุดมสมบูรณ์ด้วย ฉันจึงมีความสุขและว่ายน้ำอย่างร่าเริงสดใสได้เหมือนเดิม
โอ้โหเป็นไงครับน้องๆเรื่องนี้แม่ฟังแล้ว พี่ต้นฟังแล้วสลดใจตอนไหนทุก